ฮู้บ่ครับว่าเราต้องถมดินไว้โดนขนาดใดจังสิสร้างบ้านได้ครับ ปัญหาบ้านพังบ้านร้าวบอกตามตรงเลยนะครับว่ามันบ่ได้เกิดจากงานโครงสร้างเพียงอย่างเดียวนะครับ อาจจะเกิดจากการที่เฮาถมดินนี่แหละครับ โดยเฉพาะบางคนนะครับรื้อบ้านเก่าแล้วบ่เอาออกไปถิ่มไสนะครับนำดินมาถมทับเฮ็ดให้ดินด้านล่างบ่แน่นทำให้เกิดโพรงนะครับ บอกได้เลยครับว่านี่คือระเบิดเวลานะครับ ถ้าทิ้งไว้แบบนี้ปลวกมาแน่นอนนะครับ ไม้กะผุอิฐกะยุบบ้านก็จะทรุดเอียงบ่ทอกันนะครับ อีกอย่างฐานแพก็บ่ถูกใจสิ่งนี้เสาเข็มก็สิทำงานยากขึ้นครับแถมกฎหมายยังกำหนดชัดเจนว่าถ้าถมที่เกิน สอง เมตร หรือมีพื้นที่เกิน สองพัน ตารางเมตร ต้องขออนุญาตจากเทศบาลหรืออบตก่อนนะครับ และต้องเฮ็ดรางน้ำให้เพียงพอด้วยนะครับ ส่วนเรื่องถมที่สูงกว่าเพื่อนบ้านนี่สิสูงกว่าประมาณหนึ่งเมตรสองเมตร หรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เงื่อนไขก็คือต้องเฮ็ดกำแพงกันดินนะครับ ถึงสิสูงแค่สามสิบเซนเฮาก็ต้องเฮ็ดกำแพงกันดินขึ้นมานะครับ และที่สำคัญดินและน้ำฝนห้ามไหลไปพื้นที่ข้างเคียงโดยเด็ดขาดนะครับ ส่วนสุดท้ายถ้าเฮาถมดินเสร็จแล้วนะครับสิรอโดนปานใดถึงจะสามารถสร้างบ้านได้ แต่อยากให้ชัวร์ๆเลยก็คือปล่อยดินเสร็จตัวไว้ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับสำหรับฟ้าวก็นั่นก็มีวิธีนะครับ วิธีนั้นก็คือเฮาใส่การถมดินแล้วก็บดอัดไปที่ละสั้นนะครับเฮ็ดแบบนี้ก็สิเฮ็ดให้ดินของเฮานี่แน่นขึ้นได้เร็วนะครับ